สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะเราจะเรียนวิชาภาษาไทยนะคะให้นักเรียนนำหนังสือวรรณคดีลำนำขึ้นมาเลยค่ะ วันนี้เรายังอยู่กันที่บทที่ห้านะคะภาพวาดของสีเทียน หลังจากที่เราอ่าน เรื่องภาพวาดของสีเทียนไปมีใครสงสัยไหมคะว่าเอ๊ะคำบางคำแปลว่าอะไรวันนี้เราจะมาอ่านคำศัพท์ กันนะคะมาพร้อมกับความหมายว่าคำคำนั้นหมายถึงอะไรนะคะคำแรกของเราเลยก็คือคำว่าคำประพันธ์ มีใครรู้จักคำว่าคำประพันธ์ไหมเอ่ย คำประพันธ์หมายถึงแต่งเรียบเรียงร้อยกองหรือผูกถ้อยคำเป็นข้อความเชิงวรรณคดี นั่นเองนะคะไดโนเสาร์มีใครรู้จักไดโนเสาร์บ้าง มีหลายคนรู้จักไดโนเสาร์นะคะไดโนเสาร์ก็คือชื่อสัตว์เลื้อยคลานยุคก่อนประวัติศาสตร์พวกหนึ่ง รูปร่างคล้ายกิ้งก่ายักษ์แต่มีขนาดใหญ่กว่ามากนะคะมีหลายชนิดบางชนิดกินพืชบางชนิดกินเนื้อสัตว์นั่นเอง ต่อไปคำว่าทดแทน หมายถึงตอบแทนชดใช้หรือชดเชยสิ่งที่เสียไปอย่างนั้นปลูกป่าไว้ใช้ทดแทนใช่ไหมคะอย่างปลูกป่าไว้ทดแทนก็คือปลูกป่าเอาไว้ทดแทนสิ่งที่เสียไปที่เราตัดไปหรือที่ ต้นไม้ล้มตายไปนั่นเองทำนองเสนาะหมายถึงวิธีการอ่านออกเสียงอย่างไพเราะตามลีลาของบทร้อยกองประเภทโคลงฉันกาบกลอน เทศกาลนะคะอ่านว่าเทศกาล หมายถึงคราวสมัยที่กำหนดไว้เป็นประเพณีเพื่อทำบุญและการรื่นเริงในท้องถิ่นเช่น ตรุษสงกรานต์เข้าพรรษาศาสตร์ ต่อไปพิษสารนะคะอ่านว่าพิษสารก็หมายถึง สารพิษนั่นแหละค่ะสิ่งที่เมื่อไปถูกหรือเข้าสู่ร่างกายแล้วเป็นพิษหรือเป็นอันตรายแก่ร่างกาย เหมือนกันนะคะพิษสารกับสารพิษนะคะ ราว ราวหมายถึงเช่นกับพอกับยกตัวอย่างเช่นสวยราวกับนางฟ้าหรือ ขาวราวสำลีใช่ไหมคะ ขาวเหมือนกับสำลีหรือขาว เช่นกับสำลีขาวพอๆกับสำลีนั่นเอง ระเริงและระเริงหมายถึงร่าเริงบันเทิงใจสนุกสนานเบิกบานเต็มที่ เช่นแมวไม่อยู่หนูระเริงหรือร่าเริงนั่นเองนะคะ ลักลอบ ลักลอบนะคะ ลักลอบหมายถึงการกระทำการบางอย่างโดยปิดบังไม่ให้ผู้อื่นรู้เห็น มักใช้ในเรื่องที่ไม่ดี เช่น ลักลอบเข้าเมือง ลักลอบเล่นการพนัน หรือแอบแอบทำนั่นเอง และทำโดยที่มีการปิดบังไม่ให้ผู้อื่นรู้เห็นนะคะ อุทยานแห่งชาติ อุทยานแห่งชาติ อ่านว่าอุทยานแห่งชาตินะคะ หมายถึงพื้นที่ที่มีพระราชกฤษฎีกาประกาศกำหนดให้สงวนรักษาไว้ให้คงสภาพเดิมตามธรรมชาติ ก็คือเวลาเราไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติต่างๆเนี่ย จะ เป็นธรรมชาติที่ยังคงเดิมตามธรรมชาติไม่ได้ส่งเสริมปรุงแต่งหรือโดนทำลายไปนะคะ ก็คืออนุรักษ์ไว้นั่นเอง <coughs> อ่ะ เสร็จแล้วต่อไปเรามาฝึกอ่าน ทำนองเสนาะรักษาป่านะคะ บทอาขยานของเรา ก่อนที่เราจะไป อ่าน เป็นทำนองเสนาะนะคะ เราอ่านแบบธรรมดาก่อน อ่านตามคุณครูเลยนะคะ นกเอ๋ยนกน้อยน้อย บินล่องลอยเป็นสุขสี ขนขาวราวสำลี อากาศดี ไม่มีภัย ทุกทิศ เจ้าเที่ยวท่อง ฟ้าสีทองอันสดใส มีป่าพาสุขใจ มีต้นไม้มีลำธาร ผู้คนไม่มีโรค นับเป็นโชคสุขสำราญ อากาศไร้พิษสาร สัตว์ชื่นบานดินชื่นใจ คนสัตว์ ได้พึ่งป่ามารักษาป่าไม้ไทย สิ้นป่าเหมือนสิ้นใจ ช่วยปลูกใหม่ไว้ทดแทน เป็นไงบ้างเอ่ย อ่านได้ไหมคะ อ่านได้นะคะทีนี้เรามาดูวิธีการเว้นวรรคเวลาอ่านนะคะ นกเอ่ย นกน้อยน้อย เห็นไหมคะ ที่ครูขีดไว้ บินล่องลอย เป็นสุขสี ขนขาว ราวสำรี อากาศดี ไม่มีภัย ทุกทิศ เจ้าเที่ยวท่อง ฟ้าสีทอง อันสดใส มีป่า พาสุขใจ มีต้นไม้ มีลำธาร ผู้คนไม่มีโรค นับเป็นโชคสุขสำราญ อากาศไร้พิษสาร สัตว์ชื่นบาน ดินชื่นใจ คนสัตว์ได้พึ่งป่า มารักษาป่าไม้ไทย สิ้นป่าเหมือนสิ้นใจ ช่วยปลูกใหม่ไว้ทดแทน เห็นไหมคะ งั้นต่อไปเรามาอ่านแบบทำนองเสนาะกันบ้าง นกเอ๋ยนกน้อยน้อย บินล่องลอย เป็นสุขสี ขนขาวราวสำลี อากาศดี ไม่มีภัย ทุกทิศ เจ้าเที่ยวท่อง ฟ้าสีทอง อันสดใส มีป่าพาสุขใจ มีต้นไม้ มีลำธาร ผู้คนไม่มีโรค นับเป็นโชค สุขสำราญ อากาศไร้พิษสาร สัตว์ชื่นบาน ดินชื่นใจ คนสัตว์ได้พึ่งป่า มารักษาป่าไม้ไทย สิ้นป่าเหมือนสิ้นใจ ช่วยปลูกใหม่ไว้ทดแทน จบแล้วให้นักเรียนไปฝึกอ่านแล้วก็ฝึกร้องเป็นทำนองเสนาะดูนะคะ สำหรับการบ้านของเราวันนี้ หนึ่ง ให้นักเรียนอัดวิดีโออ่านบทอาขยานรักษาป่า ที่คุณครูอ่านให้ฟังเมื่อกี้นั่นเอง และสองให้นักเรียนคัดลายมือบทอาขยานรักษาป่าให้สวยๆนะคะ ด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ สาม ให้นักเรียนคัดลายมือคำศัพท์ พร้อมความหมายหน้า เจ็ดสิบ ถึงหน้า เจ็ดสิบเอ็ด เมื่อกี้นั่นเองคำศัพท์พร้อมกับความหมาย ทำได้ไหมเอ่ยทำได้นะคะ เราจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นว่าคำคำนี้หมายถึงอะไรนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมถ่ายรูปลงในอัลบั้มของตัวเองมาให้คุณครูตรวจด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ